สถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านลอเรนโซ เป็นบ้านที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้า เด็กที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งติดเชื้อเอดส์จากมารดา ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงที่มีอายุระหว่าง สิบแปด เดือนถึง สิบแปด ปี ในเขตจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออก และทางการแพทย์ได้มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ ทั้งในด้านเทคนิค เวชภัณฑ์ ทำให้การรักษา เอช ไอ วี มีประสิทธิภาพ ให้ทารกเกิดใหม่จากบิดามารดาที่ติดเชื้อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดมาปราศจากเชื้อ ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนี้ บ้านเด็กกำพร้าลอเรนโซ ได้พิจารณาขยาย เด็กกลุ่มเป้าหมายในการรับเข้ามาดูแลให้ความช่วยเหลือ คือกลุ่มเด็กเปราะบาง ซึ่งกล่าวคร่าวๆคือ กลุ่มเด็กที่ไม่มีพ่อแม่ พ่อหรือแม่อยู่ในเรือนจำ เด็กที่ได้รับความรุนแรงในครอบครัว เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิด ถูกทอดทิ้ง ยากจนขาดปัจจัยสี่และการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ คณะภคินีผู้รับใช้คนป่วยแห่งนักบุญคามิโล ได้รับบริจาคที่ดินจากคุณบุญธรรม กัลยากูล และได้รับการสนับสนุนทางความคิดจากคณะกรรมการคาทอลิกเพื่อสุขภาพอนามัย ให้ริเริ่มโครงการบ้านสำหรับเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อเอดส์จากมารดา ซึ่งกำลังทวีจำนวนมากขึ้นในสังคมไทย แต่ยังไม่ได้รับความสนใจในการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง อาศัยความช่วยเหลือและความเอื้ออาทรด้านปัจจัยความคิด และคำแนะนำจากผู้ที่มีน้ำใจดีเป็นจำนวนมาก บ้านลอเรนโซจึงเป็นรูปร่างขึ้น สามารถเริ่มปฏิบัติภารกิจในการให้ความอบอุ่นแก่เด็กกำพร้าคนแรกได้ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านลอเรนโซ พนัสนิคม อยู่ภายใต้การดูแลของนักบวชภคินีผู้รับใช้คนป่วยแห่งนักบุญคามิโล หรือซิสเตอร์คามิเลียน และกลุ่มผู้ร่วมงานที่ได้รับการอบรมฟื้นฟูจิตใจอย่างสม่ำเสมอ ให้มีใจรักเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะต่อผู้ที่ด้อยโอกาส อ่อนแอ และยากจนขาดแคลน บรรดานักบวชและผู้ร่วมงานช่วยกัน สร้างบรรยากาศของครอบครัวที่อบอุ่น และเปี่ยมด้วยความรัก มีความสามารถที่จะยอมรับ เห็นคุณค่า และเคารพศักดิ์ศรีของตนเองและผู้อื่น ให้การเอาใจใส่อบรม สั่งสอน เรื่องของการเจริญชีวิต มารยาทสังคม คุณธรรม จริยธรรม เลี้ยงดูด้วยความเอาใจใส่ เพื่อให้เด็กมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคและให้การรักษาพยาบาลแก่เด็กที่เจ็บป่วย ด้วยหลักวิชาชีพ และด้วยดวงใจเยี่ยงมารดา ให้เด็กมีโอกาสเรียนรู้ มีพัฒนาการ ได้รับการศึกษา และมีการแสดงออกที่เหมาะสมกับวัยตามศักยภาพของตนเอง ส่งเสริมและสร้างโอกาสให้เยาวชนได้เข้าสู่สังคม เพื่อศึกษาเรียนรู้ เพื่อสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต ประสานงาน เชิญชวน ส่งเสริมและเสนอโอกาสให้หน่วยงาน สถาบันทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนชุมชนโดยรอบ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการสงเคราะห์เด็กกำพร้าตามความสมัครใจ ด้วยรูปแบบที่หลากหลายและเหมาะสม บ้านเด็กกำพร้าลอเรนโซ เอกลักษณ์ที่เด่นๆของเราคือ การรับเลี้ยงดูเด็กกำพร้าที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี จากมารดาเพื่อช่วยให้พวกเขาได้รับการพัฒนาในทุกมิติของชีวิต การเลี้ยงดูของเราจะเป็นแบบบูรณาการอยู่ในบรรยากาศของครอบครัว เราอยู่ในกิจการนี้เพื่อช่วยให้เด็กๆได้รับการดูแลเอาใจใส่ ให้การศึกษา เราอยู่เคียงข้างพวกเขา แบ่งปันประสบการณ์ชีวิต และหล่อหลอมพวกเขาให้เติบโตขึ้นอย่างมีศักดิ์ศรี เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อเตรียมตัวสู่อนาคตที่พวกเขาจะได้ออกไปดำรงชีวิตในสังคมอย่างปกติสุข ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเราได้ทำประสบการณ์ และพบกับการท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ จากเดิมที่เรื่องสุขภาพเด็กๆเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังเสมอ ต่อมาเป็นเรื่องของการเข้าสู่ระบบการศึกษาภาคปกติที่เด็กๆควรจะได้รับเหมือนเด็กอื่นทั่วไป หลังจากเด็กทุกคนสามารถเข้าสู่ระบบการศึกษาได้แล้ว จากนั้นการท้าทายใหม่ๆที่ตามมาอีกก็คือ ด้านการช่วยเหลือเด็กๆที่เริ่มเติบโตจากวัยเด็กสู่วัยรุ่น ซึ่งเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ และมองข้ามไม่ได้ การอยู่ใกล้ชิดติดตามเด็กทำให้เราต้องมีความรู้ ความรักควบคู่กันไปด้วย รวมถึงความเอาใจใส่ เพื่อที่จะสามารถเข้าใจและมีวิธีการที่เหมาะสมในการอบรมวัยรุ่นให้คล้อยตามในคุณค่าที่ดีงาม โดยไม่ใช่การถูกบังคับให้ทำด้วยความเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นอย่างแท้จริง และปลูกฝังคุณค่า คุณธรรมจริยธรรม รวมถึงค่านิยมที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อความเจริญเติบโตในทุกมิติของชีวิตอย่างยั่งยืนด้วยตัวของพวกเขาเอง เพื่อเผชิญกับการเจริญในสังคม หน้าที่ของเราผู้ที่ดูแลในช่วงแรกๆของเยาวชนรุ่นแรกที่จะก้าวออกสู่สังคม นอกจากการเตรียมตัวของพวกเขาแล้ว ก็ยังต้องเตรียมสถานที่ที่เอื้ออำนวย และบุคคลอื่นที่สามารถให้ความไว้วางใจและมั่นใจ เขาจะสามารถปกป้องดูแลเยาวชนที่เป็นลูกของเราในช่วงแรกๆของการเจริญชีวิตในสังคม ที่เสมือนลูกนกที่กำลังฝึกบิน เพื่อจะสร้างความเข้มแข็งและประสบการณ์ของตนเอง และนโยบายในการเตรียมเยาวชนเข้าสู่สังคมก็คือในช่วงปิดเทอมใหญ่ เราค่อยๆส่งเยาวชนเหล่านี้ไปฝึกงานในสถานที่ต่างๆ ที่ได้จัดหาไว้อย่างเหมาะสม และเอื้ออำนวยในการฝึกฝนทักษะด้านต่างๆของเยาวชนนั้นๆ จากบ้านเล็กๆของเรา ปัจจุบันมีเยาวชนจำนวน สิบสอง คน ที่ได้เจริญชีวิตในสังคม มีการงาน มีครอบครัว มีชีวิตในแบบของตนเอง บางคนทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย นอกจากนี้ก็มีเยาวชนอีกจำนวนหนึ่งที่กำลังเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา อาชีวศึกษา การเติบโตของพวกเขาดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน บ้านลอเรนโซเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับของหลายๆบุคคลและหลายองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน อันสืบเนื่องมาจากระบบโครงสร้าง และนโยบายการดูแลของเรา เห็นถึงความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะมีการรักษาและคงไว้ซึ่งคุณภาพ และพยายามพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา ในด้านการบริหารจัดการด้านทรัพยากรมนุษย์ สิ่งแวดล้อม บรรยากาศของความเป็นครอบครัวซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเรา การต้อนรับด้วยไมตรีจิต ที่มีความเท่าเทียมกัน เราได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลต่างๆ อย่างต่อเนื่องในด้านปัจจัยต่างๆ ที่จำเป็น ผู้คนในชุมชนให้การดูแลเอาใจใส่พอสมควร ความสัมพันธ์ของเรากับชาวบ้านมีการพัฒนาในด้านดีมากขึ้น และขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้สถานสงเคราะห์และเด็กของเราเป็นที่ยอมรับของสังคม ขอขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระญาณเอื้ออาทรและพระองค์ที่ส่งผลมาสู่พวกเราโดยอาศัยมนุษย์ที่มองเห็นได้ ขอบพระคุณในน้ำพระดีที่ทรงค้ำพยุงและหล่อเลี้ยงพวกเราให้เติบโตทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง